มุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ซาร่า จิวเวลรี่ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ชิ้นนี้เป็นแหวนเพชรกระจุกโบราณค่ะ เดิมๆเนี่ยมองว่าเป็นต่างหู ถ้าใครมีต่างหูนะคะ แล้วหายไปนะ ไม่ต้องไปขายถูกๆนะคะ ก็คุณมาทำแหวนแบบนี้ได้เลยมาต่อก้านแบบนี้นะมาต่อก้านแล้วก็คุณก็จะได้เครื่องประดับชิ้นใหม่เกิดขึ้นค่ะ ชิ้นนี้ แปดพันแปดร้อย บาท น้ำหนักชั่งรวม สองจุดสามศูนย์ กรัม ทองคำยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ หน้าขาวตรงที่เป็นเพชรกระจุกตรงนั้นคิดว่าน่าจะเป็นปาหะนะคะ ตัวเรือนก้านเนี่ยจะเป็นทองคำค่ะ ยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ถึง เจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ไซส์แหวน ห้าสิบเอ็ดจุดห้า เพชรตรงกลางนะคะ เป็นเพชรแท้เหลี่ยมเกสรเม็ดละประมาณ สิบ ตังค์ บริวารจะล้อมด้วยกุหลาบเกล็ดขาวค่ะ ใครมีต่างหูแบบนี้ยุคก่อนมีกันเยอะแน่นอนมั่นใจนะคะ แล้วหายไปไม่ต้องไปขายถูกๆนะ ไปเนี่ยไปแปรรูปทำจิวเวลรี่ชิ้นใหม่ของคุณขึ้นมาได้เลยนะคะ น่ารักน่ารักนะ ชิ้นเล็กๆ อันนี้ก้านค่ะ ก็ทำสวยนะช่างเนี่ยก็ทำก้านตรงนี้หนาดีด้วยนะคะ และตรงนี้ก็เนี่ยเป็นสองขาแบบนี้ด้านหลังค่ะ เนี่ยเดิมๆตรงนี้น่าจะเป็นก้านของอ่าต่างหูนะคะ แล้วก็น่ารักนะเล็กๆนะ เดี๋ยวนะวัดวัดให้ดูก่อนดีกว่า ไม้บรรทัด ไม้บรรทัดอยู่ไหน ไม้บรรทัดมานี่นะคะ แป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ ไซส์อยู่ประมาณเนี่ยหกมิลเจ็ดมิลตรงนั้นนะคะ น่ารักน่ารักนี่ อย่าไปขายถูกๆนะ ถ้าต่างหูหายไปทำจี้ไปทำแหวนแบบนี้ได้ สนใจวงนี้นะคะ ทักได้เลยค่ะ น้ำเขาก็มีไฟวิ้งวิ้งอยู่นะคะ เก้าหกเก้าเจ็ด โดยประมาณนะ ถ้ามองด้วยตาเปล่าค่ะ แหวนมุกค่ะ ชิ้นนี้ทางร้านรับซื้อค้าส่งเขาแจ้งว่าเป็นมุกเซาซี แต่นาไม่ confirm นะ เพราะว่ายังไม่ได้ไปเข้าแลบนะคะ ก็ผิวมุกสวยงาม สีเหลือบรุ้ง ขาวเหลือบรุ้งนะคะ ชิ้นนี้ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท น้ำหนักชั่งรวม สิบจุดห้าหนึ่ง กรัม แล้วก็เวลาคิดราคาเนี่ยน่าจะตัดมุกออกนะคะ มุกไม่ตีราคาค่ะ แถมไปนะคะ แล้วก็ทองคำยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ที่ ยี่สิบสี่จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ตัวเรือนเนี่ยเป็นปาหะ ซึ่งเป็นปาหะพิเศษที่มีทองคำอยู่เยอะถึง ยี่สิบสี่จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไซส์แหวน ห้า สิบสี่จุดห้า และพีคตรงที่เขามีเพชรแท้เหลี่ยมเกสรทั้งหมด เป็นเพชรแท้เหลี่ยมเกสรที่สวยด้วยและเยอะด้วย เม็ดละประมาณหนึ่งตังห้าสิบเม็ด รวมแล้วโดยประมาณห้าสิบตัง เฉพาะเพชรก็นะว่าคุ้มแล้วนะคะ ในราคาเพียง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท แล้วก็ได้ไซส์ใหญ่บิ๊กเบิ้ม ท่านใดที่ชอบงานใหญ่ๆใส่แล้วแบบชัดเจนคุณนายจ๋าเลยนะ ต้องวงนี้นะคะ วงนี้ได้เลยแล้วก็มุกใหญ่โตดี ผิวมุกสวยงามขาวเหลือบรุ้งค่ะ ขาวเหลือบรุ้งเห็นชัดเจนนะคะ ผิวมุกให้ดูโดยรอบ นี่ถ้าไปเซอร์แล้วเป็นเซาซีจริงเป็นลมแป๊บเลยนะ ท่านที่ได้ไปนะคะ แต่นายังไม่ได้ส่งเซอร์นะ แต่ร้าน ค้าส่งรับซื้อเขาแจ้งมาเป็นเซาซีแต่ไม่ confirm แต่ไม่ตีราคาด้วยนะคะ คิดเฉพาะเพชรนะคะ เพชรก็ครึ่งกะรัตเข้าไปแล้วสุดคุ้มแล้วค่ะ แล้วตัวเรือนทองคำเยอะแยะมากมาย ทองคำเยอะแยะมากมายในที่นี้หมายถึงถ้าเป็นปาหะเนี่ยเขาจะไม่มีทองคำเยอะมากนะคะ โดยปกติทั่วไปแต่ชิ้นนี้พิเศษทองคำเยอะ ยี่สิบสี่จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วดูตุ้มๆเลยนะคะ ตุ้มๆเลยใหญ่โตมโหระทึกนี่ ท่านใดชอบชิ้นงานใหญ่ๆ ถ้าเราตัวใหญ่แล้วใส่เล็กๆไม่เหมาะ ตัวใหญ่ต้องใส่ให้ balance กับตัวเพื่อที่ว่าจะทำให้เราเนี่ยดูหุ่นแบบไม่ใหญ่เกินไป ต้องใส่ใหญ่ๆข่มไว้อีกนะคะ เครื่องประดับ ท่านใดสนใจชิ้นนี้ ชิ้นใหญ่ราคาเล็กทักได้เลยจ้า เป็นงานแปลกต่างหู pink gold ค่ะ ต่างหู pink gold ปกติถ้าเราเจอ pink gold เนี่ย เราจะเจอ pink gold ประมาณ เก้า เค แบบนั้นจะมีเยอะหน่อย แต่ pink gold คู่นี้ เจ็ดสิบห้า เลยเป็น pink gold แบบแบบอย่างดีแบบอย่างเต็มนะคะ ยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ถึง เจ็ดสิบห้าจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ราคาเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท แล้ว pink gold เนี่ยเขาเรียกทองชมพูจะไม่ค่อยเจอนะคะ จะไม่ค่อยผลิตค่ะ เนื่องจากว่าผลิตค่อนข้างยากนะคะ ขึ้นงานยาก น้ำหนักชั่งรวม สามจุดศูนย์หก กรัมค่ะ และแป้นก็ยิงเปอร์เซ็นต์มาให้นะคะ เจ็ดสิบห้าจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ชิ้นนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท แล้วเขาเก๋ตรงที่มีการตัดลายที่หน้าพร้อมกับมีการฝังเพชรลงไปด้วย ปกติถ้าเราเจอนะคะ การตัดลายที่หน้าเนี่ยจะไม่ค่อยเจอฝังเพชร นี่ อันนี้มีฝังเพชรด้วยนะ และเป็นเพชรแท้เหลี่ยมเกสรสวยๆด้วย ตีว่าเม็ดละประมาณหนึ่งตังค่ะ ท่านใดที่มองหา pink gold อยู่ pink gold เจอน้อย หา pink gold อยู่อย่าพลาดคู่นี้นะ อย่าพลาดคู่นี้นะคะ และเป็น pink gold แบบเปอร์เซ็นต์เต็มอ่ะ เจ็ดสิบห้าจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ความยาวก้านค่ะ สวยงามน่ารัก นี่ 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 สวย คู่นี้นะยังหยิบไปลองใส่เลย นะชอบตรงที่เขาตัดลายด้วยนะมันเป็นงานเก๋ ชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์แล้วไม่พอตัดลายไม่พอยังฝังเพชรอีกอ่ะและเป็นเกสรสวยๆคุณดูค่ะโอ้ยสวย ท่านใดชอบพิงโกอย่าพลาดนะ อย่าพลาดเด็ดขาดนะคะนานๆมาสักทีนะสำหรับพิงโกต่อมาเรามาเช็คความเรียบร้อยอีกข้างหนึ่งนะคะตรึบสวยงาม เป็นงานเกรดพรีเมียมนะ ถ้าจัดเกรดเพราะว่าทั่วไปเนี่ยจะจะผลิตแบบนี้ยากนะเพราะเหมือนกับมีสองชั้นเลยนะคะชั้นนอกชั้นในและมีปะหน้าและฝังเพชรแล้วการ เจียลายตัดลายแบบนี้ก็ยากอยู่นะ ยากอยู่ค่ะ ท่านใดที่ชอบ งานแปลกเก๋ ต้องคู่นี้นะคะสนใจก็ทักได้เลยเรียบๆแต่เก๋มากๆค่ะ งานเก๋อีกชิ้นหนึ่งค่ะชิ้นนี้ เก้าพันห้าร้อย บาทน้ำหนักชั่งรวม สามจุดสองหนึ่ง กรัมสร้อยเป็นสร้อยทองขาวเขาจะเรียกกันว่า เก้า เค นะคะยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ ยี่สิบแปดจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ยิงเปอร์เซ็นต์มาเนี่ยไม่ถึง เก้า เค แต่โดยในโดยการเรียกเขาจะเรียก เก้า เค นะคะจี้เขาจะยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ เจ็ดสิบหกจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้วก็ความยาวของชิ้นงานนี้ สิบหก นิ้วชิ้นนี้มีการอ่าเขาเรียกว่าแปรรูปขึ้นมาใหม่เป็นการใช้ดีไซน์ใหม่ของท่านเจ้าของใหม่แน่นอนเดิมๆเนี่ยตรงนี้น่าจะเป็น ต่างหูค่ะแล้วที่สำคัญนะต่างหูคู่นี้ต่างไม่ใช่คู่นี้ต่างหูข้างนี้ที่มาแปรรูปเป็นสร้อยคอแล้วก็ประดับจี้เนี่ยเพชรเขาเป็นเพชรซีกแท้เจียลูกโลกนะเจียลูกโลกเก่านะคะเจียลูกโลกเก่าสวยคลาสสิกแล้วเนื้อหนา เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นแล้วช่างเก่งนะว่าเขาได้มาแบบ คือได้มาคู่กันอะแล้วทีนี้ไม่รู้จะใส่กันยังไงเขาก็เลยมาทำเป็นจี้มีการต่อห่วงตรงนี้เอ่อถ้าคุณดูแล้วของของคุณมีแบบ มีแบบว่าจะไปทำชิ้นใหม่ขึ้นมาก็ลองดูดีไซน์นี้ดูนะคะก็เนี่ยค่ะเขามาต่อห่วงตรงนี้แล้วก็รอยสร้อยคอแล้วสร้อยคอเดิมเนี่ยจะสั้นพอสั้นเขาทำอย่างไรคุณดูนะสวยมาก สวยนะว่าสวยเลยแหละเขาต่อลายนี้เห็นไหมคะเนี่ยอะไรที่ของคุณยังสั้นๆอยู่และไปดีโอสยามชั้นสามนะแล้วก็เนี่ยค่ะแคปหน้าจออะไรแบบนี้ให้เขาแล้วก็คุณดูเป็นการต่อความยาวที่สวยงามน่ารักเราไม่จำเป็นต้องต่อแต่ห่วงกลมอย่างเดียวเราต่อห่วงแบบนี้ก็ได้เป็นเปียกปูนน่ารักอ่ะเห็นไหมคะเดิมๆเขามีถึงแค่ตรงนี้กับ เนี่ยตรงนี้ตรงเนี้ยอ่าเขามาต่อห่วงกันและเป็นห่วงสองลายน่ารักเห็นไหมคะ น่ารักไอเดียดีอ่ะอ่าสปริงก็ดีนะ สปริงดีโอเคผ่านไร้รอยต่อไร้รอยขาดเห็นไหมคะ และลายลายบล็อกเชนนี้เป็นลายโบราณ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 สุดๆส่วนใหญ่เขาจะมีกัน เก้าเค เยอะเมื่อก่อนคุณรู้ดีคุณรู้ดีกว่านาเพราะว่าเป็นยุคของคุณเป็นยุคทองของคุณนะคะเป็นยุคทองของคุณและคุณดูเพชรยุคก่อนเห็นไหม อ่ากรุงเทพแดนศิวิไลนะเขาไม่ใช้ของแบบธรรมดาคนกรุงเทพนะเอาจริงๆนะถ้าแบบนา ดูเอ่อเขาเรียกอะไรไปดูที่ต่างประเทศด้วยไปดู แบบมาเลสิงคโปร์อะไรแบบนี้นะคะ พูดถึงเครื่องประดับไทยเนี่ยงานเนี้ยบนะแล้วก็ไฮโซจริงนะ เนี่ยชาวบางกอกเราเนี่ยไฮโซตัวจริงใช้ของดีๆทั้งนั้น นะคะ คุณคุณดูเพชรค่ะตรงกลางเห็นไหม อย่างหนา อย่างหนาอ่าดูดูบริวารข้างๆด้วยก็หนานะเพชรซิกแท้เจียลูกโลกเจียลูกโลก คุณก็ทราบดีว่าทำไมถึงเขาใช้คำว่าเจียลูกโลกแต่ว่าเผื่อท่านใดยังไม่ทราบนะขออ่าแจ้งอธิบายว่าเนื้อเพชรจะเยอะและสามารถเจียเหลี่ยมได้เมื่อเกิดการเจียเหลี่ยมได้จะมีการกระทบแสงมากขึ้นวิ่งวับแวววาววิบวับแบบนี้เลยใครที่มีต่างหูมรดกอะไรต่างๆแล้วแบบเออไม่ค่อยได้ใช้เห็นไหมเป็นมีรอยเดิมอยู่ตึกหนึ่งตรงนั้นมีการต่อก้านนะแล้วก็ตัดออกแล้วเขาตะไบดีตะไบสวยด้วยนะงานเรียบกิ๊บ งานดีอ่ะ มีอยู่แล้วไม่ได้ใช้ไปแปรรูปให้สวยงามได้นะเป็นเครื่องประดับที่เราดีไซน์ขึ้นมาเองนะคะเป็นการดีไซน์เองเห็นไหม น่ารักมากอ่ะ จะเจองานแบบนี้เจอยากนะที่เมืองเมืองอื่นๆนะกรุงเทพนี่โหจริงๆงานดีมากสุด เท่าที่เห็นมานะคะท่านใดชอบชิ้นนี้นะคะเพียง เก้าพันห้าร้อย บาทแล้วก็เป็นงานคลาสสิกแบบนี้สนใจทักได้เลยค่ะ นี่เป็นจี้ชิ้นใหญ่อีกชิ้นหนึ่งนะคะเป็นจี้เพชรทรงไข่เพชรนะไม่ได้ทรงไข่แต่จี้เป็นทรงไข่ประดับเพชรนะคะและเพชรเป็นเพชรที่ไม่ธรรมดาเป็นเพชรซีกแท้เจียลูกโลกโอ้โหวันนี้เจองานหายากๆทั้งนั้นนะคะมาในราคากิ๊บเก๋ กุ๊กกิ๊ก หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นใหญ่ขนาดนี้และเป็นของหายากขนาดนี้นะคะแล้วเป็นราคาส่งต่อให้แบบรักกันรักกันนะคะก็เพียง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท หกจุดเจ็ดสอง กรัมทองคำเยอะด้วยนะยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ด้านหน้าจะเป็นปาหะ แล้วก็ ประดับด้วยเพชรซีกแท้เจียลูกโลกไซส์ใหญ่ๆบึ้มๆเดี๋ยวเรามาวัดไซส์กันว่าเหรียญสิบนี่เล็กไปเลยนะคะต่อมาเรามาดูเพชรกันก่อนว่าลูกโลกนี่จริงหรือไม่อ่า พิสูจน์ประจักษ์ด้วยสายตาของคุณ นี่ค่ะ ลูกโลก ลายนี้หูกระต่ายนี่ลายนี้โห อ่านช่วงปีได้เลยนะคะ อ่านช่วงปีได้เลย สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ปีมีแน่นะคะ นี่ค่ะ เพชร นี่เก่าแท้เก่าจริงเก่า เก่าแบบ เป็นงานมรดกอะ เหล่าเซเลบทั้งหลาย ในยุคเก่าก่อนเขาใช้กัน สวย เพชรหนา เห็นไหมคะ อ่าดูเม็ดกลาง เม็ดกลาง หนาๆเลย เนี่ย เนี่ย ความอวบอวบขึ้นมา อ่า ดูเม็ดอื่นด้วย เม็ดอื่น อ่ะ นะ เจียลูกโลกนะคะ ต่อมาเหรียญสิบ หายไปไหนแล้ว เหรียญสิบหายไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าใหญ่กว่าเหรียญสิบเยอะ เหรียญสิบหายไปเลย จมไปเลย ใครที่ชอบงานโบราณชิ้นใหญ่ทรงจี้ทรงไข่แบบนี้นะ สนใจทักได้เลย เดี๋ยวดูด้านหลังกันด้วย อ่า นี่ค่ะ เป็นงานชุบสองสี เวลาคุณต้องการทำสีแบบนี้ไปบอกช่าง พูดกันแบบภาษาช่างก็เรียกชุบสองสีนะคะ โอ้ พี่คนนี้รู้เรื่องเนาะ รู้เรื่องช่างเนาะ เออ ต้องให้ราคาแบบดี ต้องให้ราคาส่งหน่อย เพราะว่าเขา เขารู้เรื่องอะไรประมาณนี้นะคะ เวลา เวลาเราส่งงานช่างอะไรแบบเนี้ย เราก็ต้องพูดภาษาเขาด้วยนะ เป็นภาษาเดียวกัน พวกเดียวกันก็จะให้กันถูกๆ อ่า ใช่ไหม เป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งนะคะ โอเค วันนี้จบลงแล้ว ห้า รายการชอบรายการไหนอย่างไรโทรได้ส่งข้อความได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าหลับไปแล้วก็จะตื่นมาคุยนะคะ ขอให้มีความสุขในทุกๆวัน ร่างกายแข็งแรง จิตใจดี สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ